พี่นะข้าวปุ้นความว่าหลายแม่ซื้อไว้เพื่อแขกเนาะแต่ว่าแขกมาสองคน ตอนยังน้อยหันอยากเป็นไข้แหละ เป็นไข้แล้วได้กินมีได้กินมีไวๆได้กินเฝอ
กินแลคตาซอย แม่กับบ่เป็นไข้กับบ่ได้กินของดีแม่ก็ได้
ถ้ากินเฝอนี่แม่นถ้วยหนึ่งเอาไปกินน้ำกัน ซีมจังใดก็ว่าเค็มตลอด อยากได้น้ำซุปหลายๆหั้นนะทำอิสิไปซื้ออยู่ห้านแซ่บเลยนี่ทุกคน แล้วห้านแซ่บมันมันปิด
ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ไปซื้อห้านบ่แซ่บพัดว่าแซ่บก่อนห้านแซ่บซ้ำ
ปิ้งกันให้ดีวะ
เอาแม่เอ้ยแม่
ห้านห้านนี่หันแซ่บก่อนห้านแซ่บอันนั้นซ้ำ
อ้วนอ้วนอ้วน
ได้เปลี่ยนห้านละ สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel มื้อนี้มาหาออโต้อีกแล้วมาทุกมื้อทุกคนออโต้เกิดหกมื้อเนาะซันนี่มามื้อนี้เป็นมื้อที่สี่เพราะว่า มื้ออื่นมื้อฮือมื้อวันศุกร์นี่อันออโต้ก็สิกลับบ้านแล้วเนาะมาแล้วก็มื้อนี้โตยเฮ็ดอัน นัดกับน้องสาวได้เนาะน้องสาวเพิ่นสิมาเยี่ยมก็เลยว่าพากันมาเนาะ มื้อนี้โตยเฮ็ดข้าวปุ้นเนาะก็สิมานั่งกิน แม่โตยแล้วก็แม่จันกินแล้วเนาะก็สิกินกับน้องสาวน้องชายเนาะเพิ่นมานั่นแต่ว่าซันนี่หันมักข้าวปุ้นที่แบบว่าน้ำจะอุ่นๆหั้นนะทุกคนเฮาเฮาจะกินน้ำอุ่นหรือว่าค่อนค่อนไปทางร้อนหั้นนะก็เลยว่าสิมาอุ่นก่อน มาอุ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดน่าจะตอนสวยพุ่นเนาะ กินกับบักถั่วบักกรอบๆมาทุกมื้อเพราะว่าอั่น จักหน่อยแบบว่าออโต้กับน้องสามแล้วก็สิแบบดนๆสิได้เห็นเทื่อนึงแต่ว่า หลานอยู่พี่สองคนเนาะไอ้ตั้มกับไอ้โตหั่นแบบอยู่ใกล้เนาะเฮาไปหาตอนใดก็ได้สินะแล้ว ค่อนข้างว่าเที่ยวมาดูแดอัน มื้อนี้หั่น ซาตีกับอันน้องไผ่กับว่าสิมาเนาะแต่ว่าไอ้โตเพิ่นเป็นไข้ก็เลยว่าบ่ได้มามีแต่ซันนี่มาเนาะ มาแล้วก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงก็สิกลับละมากินข้าวปุ้น เดี๋ยวไปอุ่นไปอุ่นน้ำอันข้าวปุ้นก่อนทุกคนข้าวปุ้นโต่ยโย่ยเฮ็ดทุกคน เขาเจ้ากินเบิดละ จังไหนซันนี่สิกินกับน้องสาวน้องชาย แม่ไปอาบน้ำพุ่น กินข้าวปุ้นส่วนหลายจะใส่ผักหลายๆแล้วก็เอา เอาข้าวปุ้นใส่น้อยนึงเห็นแบบผักก็เกือบเต็มถ้วยพุ่นละ แต่ว่าข้าวปุ้นมื้อนี้โตยน่าจะใส่กะทินำมื้อใดก็มากินข้าวอยู่พี่ทุกมื้อ ใส่จะมีหมักปีหมักปีซอยแม่ซอยหลายแท้หลายว่าน่าจะแม่นหมักปีอัน ของอูตี้นี่ แต่ว่าเฮาซอยจังซี่สามารถเอาไปต้มไปแกงได้คือเก่าเนาะมันก็จะน้อยก็จะอ่อนไวหั้นนะทุกคนใส่ผักหอมหลายๆหมักปีหลายๆ แต่ว่าผักบัว บ่ใส่ ใส่แต่หอมป้อม ข้าวปุ้นซื้อบักหลายๆแม่ซื้อบักหลาย เนี่ย ผักก็เต็มถ้วยละ ข้าวปุ้นใส่ อ่าสมมุติว่าหัวหนึ่งซันนี่จะใส่ครึ่งครึ่งหนึ่ง พี่นะข้าวปุ้นความว่าหลายแม่ซื้อไว้เพื่อแขกเนาะแต่ว่าแขกมาสองคน สามคน แม่ซันนี่จะใส่เครื่องหัวแบบนี้แต่ว่าน้ำหันให้มันร้อนหน่อยหนึ่งก่อนมันจึงแซ่บเพราะว่าเอาใส่ผักแล้วมันจะหยอบลงนะทุกคน มื้อนี้เลิกการแล้วก็มาพี่เลยเดี๋ยวบ่ได้แวะเฮือนเลย ทำอิทรา คิดว่าสิมานอนพี่ขึ้นไปขึ้นมาโอ้ไปตอนเช้านี่ ตอนเช้านี่ไปเวียกก็บ่ทันละมาอยู่พี่แฮงไก่ไก่จากเฮือนหั่นหกลักแฮงสิบ่ทันก็เลยว่ามาเบิ่นนึงแล้วจึงกลับก็ได้ ยานตุย เวลาเรากินข้าวปุ้นจังซี่นะใส่ทางอันมักเผ็ดป่นนำแล้วก็ จะใส่อัน จะกินมักเผ็ดดิบแล้วคุยกะปิน่าจะแซ่บ นี่อยู่ทางในเห็นออโต้กำลังนอนอยู่แม่เพิ่นก็ไลฟ์สด มนมาเอาแม่มน หวาน ไปเอา ฉันกินนิดหน่อย
ป้า
เธอเอา ใส่เลอะ
ก็เกิดสองจิตแปดกันเลย ก็จะว่าเป็นผู้สาวอยากกินข้าวปุ้นให้แน่นะยะ
อืม
ต้องต้องเป็นผู้เฒ่าด้วย ไอ้ถ้าสองจะไปให้ทวงเลยเนาะ
อืม
ไปกินหลาย
เออเนาะ ผู้สาวนี่คือกินหลายถ้วยแท้ ที่จริงค่ะเราต้องกินว่าสมมติว่าเรากินหลายนะทุกคน เราต้องแบบว่าใส่ถ้วยเดียวแล้วก็แล้วให้ก็จะท่วงถ้วยเดียวแล้วก็แล้ว
เออ
บัด สมมุติว่าเราใส่หน่อยๆก็จะบ่ฮู้เด้ว่าเรากินหน่อยหรือว่ากินหลายเนาะก็จะก็บ่ได้มาเบิ่งเราตอนเริ่มต้นเนาะ
เออ
อืมเราก็ต้องใส่เทื่อเดียวแล้วก็แล้ว ถ้วยใหญ่ๆโลด
ตอนนี้อยู่อยู่นี่เที่ยวคือเก่าติ
นี่ ข้าวปุ้นพ่อออโต้นี่
โอ้ยสบายดี
เค็มเค็มนิดหน่อย
นี่นะ
อืม
อะไรแม่ไปเส้นปลาอยู่ บอกอันคนคนพอดีกับเส้นข้าวปุ้นนะ
อืม
อันซีมน้ำละลายไปเค็ม
มาเด้อทุกคน กินกินข้าวปุ้นพ่อออโต้
นี่คือแม่บอกเป็นนี่
แม่นยัง
คือกับ
เนี่ย
ปูนะยาเนี่ย ก็มีผักปูบอลพุ่นน่ะ
ก็หอมดี
ยามัน
ง่อย
ยาแล้ว
มีแต่อันนี้ไว้จับไก่ยังไงนะ
ๆหมดแต่จากตัวเหรอ
เอาก็ถือเดียวนึง
ถ้าก็หมดตัวเดียว
มันที่เสื้อ
บ่กินอีกว่าแม่จัน
หาจุดมันเต็ม
น้อยสิกินกินอันลูกไก่ใส่ซุ่มไว้มือเศร้าไม่กลัว
ถ้าคนนึงไปจับเงินลูกที่เข้าไปแล้วก็จับได้แล้วก็ยื่นให้ มันออกยากเข้ายากออกยากขนาด
เอาเอาซุ่มไปซุ่มไปเอาซุ่ม
ซุ่มไปก็ได้
ซุ่มไปแล้วมือ
เอาเอาโต๊ะเอาโต๊ะอันนี้ซึ่ง
ไม่จันไปยืนอยู่ข้างหน้าก็ได้จับได้
มันมันเป็นมันเป็น มันเป็นอ่ะทุกข์อ่ะ เนาะ
ฮะ
ที่ว่ามันเป็น
เป็นคือดี
เป้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เออเอาข้าวปุ้นเซิร์ฟมาจากอัน
พอดีเลย
พอดีมา
เออว่าแล้ว
เป็นยังว่าเค็ม
ไม่มีว่าเค็ม
ใส่เกลือ
เป็นอีกละ
มันใส่ข้าวปุ้นไปกับพอดี
อีกละ
มันบ่ทันใจเนาะกินแล้วบ่ทันใจ
คันจ้างไม่ได้ปรุงอีก
จะบุกพวง
นี่น้ำก็ได้
มันได้กินบุเต็มที่แล้วมันโวยวายนะ
อืม
ก้อนนมมันบ่ได้ยาว
อืม
นะ
แม่น
แต่ว่าใส่อันนะเวลาปั้มเรารู้สึกว่าได้ใจซาใจมันกินดีขนาด
มันอัดดัง
มันกินแบบจวกจวกจวกโอ้ซาใจขนาด
ที่จริงก็น่าจะบ่เป็นหยังเนาะจังใดก็นมแม่อยู่แล้วเนาะ
อ๋อบ่เป็นยังแต่ว่ามันเป็นกินแม่มัน
อืม
มันดูดอันนั้นแล้วมันง่ายดูดดีแล้วมันยากเวลาดูดน่ะมันบ่ยากดูดนี้
อืม
แต่มันกิน
เวลาอันนั้นก็เขาก็เสียเวลา
มันกินดีเป็นเยอะไว้เลย
ค่ะ
มัน
มันกินดีกันใหญ่ไหมมันจะ
เยอะไว้ก็นึกอันนี้แห้ง
เออเออแม่นเนาะ
มันบริการจุ่มนมแม่
แม่แม่สู้ว่าต้องมือ
จะตุนเองก็บ่ได้นะ
แล้วมันดูมันค่อยมาอันนี้สิมา
เห็นผู้เด็กอะปั๊มนมปั๊มไปตู้เย็นแล้วเดี๋ยวว่าก็บ่เห็นมันกินเบิด
ไปเรียกไปก้าม
เออ
ที่พ่อไปให้ไปนาไปกินน้ำกันนี่มันกอดกันนะมันบอก
ไอ้ตุ๊กยานไปอบพอพอ
เออเนาะ
ไปอบแสงอยู่
ตัวจะไปอบอยู่นาน
อีกหนึ่ง
หงสาวะ
ทุ่ง
ทงซางเนาะ
อยู่เมืองอยู่นานแล้ว
ทุ่งซาง
จังหวัดน่าน
จังหวัดน่าน
สร้างไปทงสาย
จัง
เรื่อง
เราก็ว่าจะจังหวัดน่านยังว่าทุ่งซางเนาะก็คือว่าเป็นหงสาใช่เนาะ
นานหลักก็แล้วเนาะ
อืมนานแล้วก็แล้ว
น่านในทุ่ง บ่แม่นจังหวัดน่านนะ
ก็จังหวัดน่านอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านก็เป็นน่านคือเก่า
อำเภอทุ่งช้าง บัดได้ก็บ่รู้จุดมันเนาะน่านคือกวางจังกวาง
แม่นละว่าไปทุ่งช้างสิอีแม่ก็ได้
อืม ตัวนี้ได้ไปไทยแต่น้อยแหละ
โอ
ตอน้
เจ็บหัวเปื่อยค่ะ
ตอนเกิดมาใหม่ๆหัวบักแหลม
ตุ้ม อันนี้ก็คือกันบ่แลมันเกิดได้
โอ้ยอยู่ที่กี่เทื่อสิเดี๋ยวนี้จังมื้อนี้
ๆกับว่า
บ่แลมันสิเกิดได้แน่
มาเว้าแล้วเนาะ
แล้วบัดนั้นมามันก็ปูเข้าปูเข้าเอ้ย
เออ แฮงบอกแฮงบ่ถือกันนี่เศร้าๆๆ
เด้โตนี่เด้หัวยาวๆกูรู้เนาะเป็นบักอยู่บนบนมีบัมเขาเขาว่า
อืมมักดีเนาะ
นางนางแอมเขาว่ามาเห็นว่ามีบัมเขาหัวมันบัมเขาเนาะมันมาฆ่าอย่างโดนเหรอ โอ้มันก็ มันก็อ่อนเนาะ มันก็สิว่า เอ้ยมันก็สิ เอ้าแบบว่าตัวแฮงตกใจไปอีก มีความมั่นใจเลย
ยำสลัดเนาะ
ต้องฮักแพงกันนั่นแหละ กินอัน
อู้นี่กินยำสลัดก็คือสิได้เนาะ
ไปทางบ้านก็มีดี
ได้
ใส่แต่ไข่ใส่อหย่างเนาะ
ได้เอา
ไปไปมาได้
เอายอเนาะยอก็กินได้จ้ะ ยอนาไซนะ
กินแกงน้ำปงน่ะ
ยังสุอันบ่ผิดหยังว่าแต่บ่ให้มันเป็นห่วงก็พอ
บ่บ่กินของดองบ่กินของเผ็ด
บอกเออกินได้
จบ บ่กินของส้ม
เรื่องนี้บ่รู้
มาเด้อมาเด้อ
ยังมาอยู่แบบว่า ถ้วยน้อยยังบ่เลือกเอาถ้วยใหญ่ก็ถ้วยใหญ่ก็
อันถ้วยหน่อยก็บ่เหลือก็ถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่ใหญ่เนาะ
เด้มันยังน้อยเป็นสี
ป้าตยบ่คักๆตย
เนี่ย
เนาะอาแซ่บขนาด
อืม
<laughs> อู้
กินมันก็เป็นตาแซ่บเหรอ
แห้งคน แห้งว่าคนกินเผ็ดแห้งเห็นกินแล้วนี่แห้งยาก
เนาะ
นอนบ่เอาตัว
ฮัลโหลจ้าสบายดี ฮัลโหล
มาแม่แม่จ้ะ
ลาว
กินแล้วแม่กินนั่นข้าวกับแจ่วอันนั้นละกา
บ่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 
จ้าจักมักกัน
กินน้ำ มันจะนอน
มีแต่มื้อตอนเช้า
อาบน้ำได้เลย
ดีแล้วตุ้มนะดีแล้วผิวอ่อน แม่นตุ้มมันนะเพราะมันห่อนแล้วมันก็แซ่บ
รสชาติก็ได้อยู่
ฮ้อนฮ้อนนี่
ก็ได้อยู่นะคะ
ฮ้อนฮ้อนเลย
เด้อพานะมน พาบอกนะ
บ่ได้กู้อันนั้นลง
อืม
ไอ้ร่องไข่
อืม
เออไข่ แล้วก็จากแกงอะไร อมแดง
ตัวซอกซื้อบาลอนมาเลยตัว เอาไว้เป็นวัดไข่อยู่
เขาบ่มีปลารอดแล้วเดี๋ยวนี้คำเขาใส่ตัวตีบใส่หัวแล้วก็แล้ว
เออ
การนั่นแหละบาลอน
ตีใส่หัว
ปลารอดเขาใส่ขี้เตาใส่ปาก
ที่เดือดค่ะ
เอาใส่
เยี่ยมว่ะ
ผู้นึงเอาใส่ขี้แห้งผู้นึงเอาไปใส่ปากแล้วแต่ผู้ลืม
เอา ตัวบอกเอาบ้านก็ได้ซุปไปตัวเองเลย
อืม
ไว้เฮ็ดส้มเทีย
แล้ว
ตอนยังน้อยค่อยมากมากไปหงหอแล้วเขาเอานั้นเนียกใส่ขี้แฮนะ คักขนาดเลยสิเลย
แล้วเขาจะเอาไปใส่ปากต่อนะ
บอ
บางคนคนลาวบ่ใส่ปาก
ไทยใส่ผ้า
ส่วนหลายอืมส่วนหลายใส่ขี้แฮะแบบมันลืมหั้นนะ
คือว่าข้างคางคือหนีบมีไว้นะ
ขี้แห้งเราทำได้เนาะ
ตอนยังน้อยหันอยากเป็นไข้แหละ ได้กินมีไวๆได้กินเฝอ
ไปกินแลคตาซอยไป แม่ก็บ่เป็นไข้ก็บ่ได้กินของดีแม่ก็ได้
แบบอัน
เออ
ถ้าถ้าเป็นไข้แล้วอันได้กินมีไวๆแต่ก็กินตอนที่มันบ่แซ่บแล้วเด้เนาะ เป็นไข้กินหยังก็บ่แซ่บ
ก็ซื้อให้กินอยู่
ถ้ากินเฝอนี่แม่นถ้วยหนึ่งเอาไปกินนำกัน อยู่บ้านแล้วก็จะเฮ็ดจั่งซี้แล้วให้ปรุงบ่แม่นเอาใส่อันถุงแล้วมาปรุงหั้นนะ ซีมจั่งใดก็ว่าเค็มตลอดอยากได้น้ำซุปหลายๆหั้นนะ เออถ้าว่าเค็มก็เอาน้ำซุปมาเติมใส่นะอยากได้น้ำหลายๆไปแล้วก็แบ่งกันกิน
ทรมาน
ต้องเอาไปกินอยู่เฮือน ไปกินอยู่เฮือนแล้วอันน้ำเท่าใดก็
น้อยเข้า
บ่เหลือเด้
โอ้ฮันตั้งแต่น้อยจนใหญ่บ่เคยกินเฝออยู่ฮ้านกับข้าวเปียกอยู่ฮ้านจักเทื่อเพราะว่าแม่มักซื้อมาเฮ็ดให้กินอยู่เรือนหั้นนะ
กินอยู่ฮ้านละอาย บ่กินแบบ
อืม
แล้วอยากอยากอยากไปกินอยู่ฮ้านคือเขาหั้นนะ
ไป มาแล้วก็ซื้อมาแล้วเนี่ย
อืม
บ่มีโอกาสได้กินเพราะว่าแม่อยากกินข้าวเปียกแล้วแม่ไปซื้อมาแล้วต้มเป็นหม้อใหญ่ๆแล้ว ปั่นกันกินหั้นนะ
มันป้าป้ายังหมดเหลือป้า
ตักใส่ถ้วยถ้วยถ้วยมาน่ะเราเราบ่อยากกินแนวนั้นเราอยากกินคือคืออยู่ฮ้านหั้นนะ
ป้าเหลือเธอว่าจ้ะ อยากนั่งบ่อยากสบายสวือ
ไปโรงเรียนมัธยมบ่ได้ยังค่อยได้กินอยู่ฮ้านแนวนั้นคักขนาด
เหี่ยวเลย
ถ้วยสามพันแต่กี้ป๊า ถ้วยสามพันก็บักแซ่บๆเด้อค่ะ
เปียกหมด อ๋อ
เดี๋ยวนี้ว่า
เนี่ย
สี่สิบเหรอตัวนี้
สี่สิบ
อืม
ห้าสิบ
ก่อนแก
สามพันนั้นได้กินเฝอได้คันสองพันนั้นกินข้าวปุ้นถ้วยแบบอันนั้นคุณ
ป้าใจนี่
ได้เอาใส่ถุงยางบ่ตอนยังน้อย
ใส่แล้วกัดก้น กินแล้วก็
อ่า
ฮ้านเราสูงแน่เนาะ ไปไปมัธยมมหนึ่งครั้งแรกหมู่พาไปกิน ป้าเบิ่งเราสู้มันปรุงเนาะ ซอสมังเล่นก็ใส่
แล้วเสียใช่ไหมเลย
น้ำปลาก็ใส่ซีอิ๊วก็ใส่พริกไทยก็ใส่กินข้าวปุ้นใส่แนวนี้ว่าเออใส่รสเสี่ยวปรุงรสเลยเออ
ใส่รถเสียว
วันสุดท้ายแล้วมักคือเข้าเด้
อืม
เออกินข้าวปุ้นแล้วปรุงคือเข้าหันมาเฮือนก็ปรุงแนวนั้นมันจะเป็นแซ่บแฮง
ไทยอีก
เออใส่พริกไทยอีก บ่คักๆนะ
จบมันจบมาแต่ลองซานได้เนาะ
เออ กินอยู่หลังโรงเรียนนั่นกิน
รู้ดูแล้วล่ะ
ลูกบง
ลูกบงอะไร
อัน
มีบ้านเป็นบ้านนอกแล้วก็บงแห้งก็อะไรก็บ่บ่สูง
มันรักไอ้เหี้ย
อืม
สิ่งที่เราไม่ได้กินตามปลาเธอ
ปลา เอาอัน ผักอีหยังก็ห่อใส่เบิด
มนต์กับขึ้นขึ้นละเด้อ
ขึ้นแต่เหิงแล้ว
คือแต่ตุยว่า
คือตอนดองตุ้ยนะค่าค่าดองตุ้ยมา
เออ
จะสุดซีเรียสกับมัน
แค่อ้วน
พี่จ้อยล่ะ
จ้อย คือตุยคือแบบคือจะเดินคือเงี้ยคือสูง
ไม่ได้มีแต่หึงไอ้มน
มันเยอะเนาะ
บอกต้องไปตุ้ยเป็น
อืมเราบัวปั้นเนี่ย
แล้วที่ไซส์ S อยู่ที่ไซส์ L อยู่
ขึ้นมาสองไซส์
แม่โตกับบุมาสิบุมาเนี่ยอยู่คุณเนี่ย
น้ำมีดิ
บุ้ยประสัน
อยู่ปักซันเนี่ย อยู่ไซส์ที่
อิลีกะว่าสิมา แต่ว่า ยากลูกกับบ่ดูเตา บ่ดูตานมหั่นนะ ไปใส่กับอัน
เปิดนม
อ๋อ
ก็เปิดเด้ไม่รู้อ่อน
หอบอันนั้นเอาหอบผ้าพันคอไปนะผ้าตัวนั้น
เอา
แซ่บน้ำมะกรูดนี่เนาะ
เออ
ก็กรอบ
เขาปืนมือเนี่ย
กลัวไม่จันออกมา
มันมันสิเก้ามันอะไรดี ลูกอยู่บ้าน
คันมะพร้าวมือเสื้อยากับเป็นแนวนี้เหรอวะ
มันแซ่บหวาน
มะพร้าวเสื้อยาแม่บุ๊ก
ไปเดียวเนาะเขาเรียกลิงมันง่ายไป
แม่ไอ้มะพร้าว
มาแล้วมันจะส่งไปเรื่อย
เปิดจะเอาไปยุบเลย
เสื้อยานี่เนาะ
อันนี้ก็ได้ฉันเข้าซื้อไม่
ไปยู่เข้ากับเข้า
โอ้ยคนอยู่
ครับ
ก็โต้งานทันได้ตามหรือว่าเป็นมวยมาแล้ว
จะจะหน่วยเองมัน
เป็นสิบ
โอ้ย เป็นซิป ป้าคอยตามเดินเดี๋ยวผมไปสองหน่วย
ไปตาม บ้านนี่ใส่ซองด้วย ด้วยเลย
คนคิดอะไรกินอะไร
ไปอื่น ไปบ้าน
ไป
ทหารเทหาร
แต่กินก็มีแหงเนาะ
จิตละว่าทหาร
กินกับมีแฮม
อื่นคิดต่อ
เจ้าเพทางที่มีแหง
อื่นไปห้องหมอ ไปห้องหมอเลยอีท่าเขามากิน
พูดเด้อ
หน้าเขา แอมหน้า
อืม
กินดี
แอมไปเฮียนเหรอวะ
เรื่องนี้แซ่บ แซ่บแซ่บ
เรียกจ้างเจ้าแต่
ทำอิสิไปซื้ออยู่ห้านแซบเลยนี่ทุกคน แล้วห้านแซบมันมันปิด
ขนาดผู้เส้นเนี่ย
ไปซื้อห้านก็แซบพัดว่าแซบก่อนห้านแซบซ้
ปิ้งกันให้ดีวะ เอาแม่เอ๋ยแม่
ำห้านห้านนี่หันแซบก่อนห้านแซบอ่ะนะซ้ำ ได้เปลี่ยนห้านละขอบใจที่เราอันปิดห้าน
คงจะเดียว
อืม ได้ห้านใหม่
ครับ
แซ่บเอาเลยเพราะว่านี่นะเราสะออน
มากดี เออว่าจะอยากกินเลย
กินไหม
คนเอาคำมือ
กินหน่อยนึงก็ได้
กิน เดี๋ยว
มันดีด้วย
มันไม่ยาก ต้นตัวหน่อยทำไม เออ
ผลก็ลิง
ไปตรงนี้ เอาสีเลย
เอาสีดำ
สีดำ
สีดำยังเอาสีขาวเพื่ออะไรอยู่ จะแบบกิน
เรากินน้อย ลูกมันสีข้าวกับพอเดียว
ที่ละเนี่ยไอ้
สีเนาะ
ที่สัก อะไร
ต้นพุดพุด
เราจะไปลองซา
ต้นใส่น้ำอะไรเลย
สามสี่ห้า อยู่หมอคืนหนึ่งแล้วอยู่ห้า ห้า
โอ้ยขาสับ
ออโต้เกิดหกหมื่นแล้วเนาะ
เอาเสื้อนี้ได้ไหม
ไม่ต้องการแบบซุปนะ
ออโต้เกิดหกมือมามากินข้าวนำมันออโต้สี่มือละ
มามา
มาหา
สาม
สามหรือหกหมอมือหนึ่งเนาะ มายามใช่ไหม
มันทุกคนจะเดินไปอยู่ ไปต้องการหรอ
บ่ไอ้ หนูอยู่เพื่อน เขาหนีแล้วก็อยู่คนเดียวหรอก็แห้งเบื้องหนังหรอ นอน
ติดหนังจีน
อีสาวเกลอีสาวเกลก็กินข้าวแล้ว
เออ เขาคือประธานบริษัทตลอด
ฮะ
พี่แม่เนี่ย จริงแล้วเขาคือประธานบริษัท
ฉันอยากรู้ใครจะกล้า
เราเบิ่งหนังอันนี้เราก็พูดผลลัพธ์เราเป็นอะไร
ก็ยังเบิ่งเนาะ
แม่เจ็ดแล้วบ่เบิ้งแม่
เออ
จ่าได้ก็เบิ้ง
มันมันก็ขึ้นกับพระเอกกับนางเอกเป็นภายในเรื่องเก่ากับยาแบบว่าเปลี่ยน
โง่แต่
แล้วเดี๋ยวก็มีกำลังภายในเป็นหม้ออะไรของมันอ่ะ
แต่ก็เบิ้งเนาะ
ยังไม่ก็เฮ็ดคือเก่าเฮ็ดคือเก่าอยู่หนังเรื่องเดือด
เบิ้งจะได้คือการตัวเองเป็นนางเอกตลอด
ก็ลูก ตัวมาของลูกที่ที่ฮาเฟ่เนี่ยลูกฝาแฝด
เออมันก็เบิ้ง ก็เบิ้งมันเมื่อคืนเนี่ย ฝาแฝดแล้วเนาะ
คือคนโง่คุณจ่าของเบิ้งเนี่ย
เมื่อสี่ปีที่แล้วอันนี้มันว่า เดี๋ยว
ลูกแฝด
สวยแล้วนั้น
มีลูกแฝด
ว่าแต่ว่าเรื่องเบิ้งคือจ่าแต่ว่าความ
เห็นแต่แม่เบิ้งมาขึ้นบริรับบรินอน
เอออันนี้เป็นเรื่องเลยเรื่องเนี้ย
นั่นเลยคือกัน
ว่า อันนี้เป็นเนื้อในเดียวกันเบิดจ้ะสั่ง
แต่ก็เบิ้งจนหมดแล้วจังหู
บ่เบิ้งสั่งเดียวนี่ เห็น ซี อี โอ หรือบ่เบิ้งนะ
ซี อี โอ หมด
เอาเลย เตะ
ไปเตย
ฮะคือบริหารบริษัทแต่ให้ขาลอย
ดูสิ ว่าใครจะกล้า
ให้ขาลอยเลย
หลักหรือเหยียบก็
ติดแต้งหมดที่ออกพรรษานี่ค่ะ แย่งเหมือน แต้งไหม
เดือนเนี่ย ฮะ
ยัง
แม่มันซักถึงเหรอ
อยู่ปากซันติ
จังประกันจุ
แรกเดือนสิบเอ็ดพอดีไปพอดีมีคนไปได้เดือนสิบสองเดือนหนึ่งนี่งานตามกัน
อืมโอ้ยเลยไปทำ เป็น
สั้นก็เดือนสามเดือนสองเดือนสาม
สองสามเขาก็เดือน
ห่อนได้หรอ
ก็จ้า
ห่อนบ่
โอ้ยเดือนสองบุฮอนพอดีอยู่อากาศ
บ่ฮ้อนเนาะ
เดือนสองได้อยู่กันเดือนสามเดือนสามมานี่กลางเดือนสามมานี่เริ่มละ
อืมเดือนสามยังเริ่ม เดือนสองพอดี
พอดีกับงานไหลเลยก็เดือนสองแต่ผมเป็นยังเนาะ
เดือนสองเดือนสามพอดี
หลาย
พอดีเอ้ยพักประจำปีปีนี้สิเบิดละ
วันเสาร์เนาะแม่คนเดิม จะไปไปหาได้คนอยู่ไกลเสาร์คนนี้
ให้อยู่ปักสันเลยมั้ง
แม่
โอ้ยอยู่ปักสันเอากิโลลองซานไปแป๊บเดียว
มออ่ะ
มอยเนาะ
เอามอยเนาะ
เออเนาะ ทางเดียวกัน
ไป
นี่ไม่ได้ไปไหนต้องตัว
ไปเหรอวะ
ไปว่าบูฮู
เออค่อยหลง ค่อยหลง
บอกแล้ว
มันฮอดว่าทันเราแวะไปลองซานถ้าไปซื้อแล้วมันไปปากซันเนาะ
แซ่บทุกอัน
บอกตัวตัวเดือดตัวเอานอนกิน
ดีหน่อยนึงก็บ่ได้
ก็คือว่าให้หลาย
มาจากมา ออโต้นอนแม่นอนแม่เห็นเนาะ
นอนนอกเลย
ในเงินติ ในห้องติ
เจอกันแต่เขาคุณ
ผมเป็นคนบ้าง
เด้ด้วย
แต่ละมือละแม่นมาถ่ายคลิปกินข้าวอยู่นี่ให้เบิ่ง ทุกมือทุกมือมืออื่นก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกในนี่ทำมา
มันยังไทยอยู่
เอาหยองไหม
จำสิตัดไหม
บอกไปแจ้งหน่อยนะ
แม่เดียว
เราจะมากินบัดเดียว
มัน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 แบบเดือของตัว
หืม
มันแบบ
เสื้อนั่นหลายคนเนี่ย
ปลาเล่มปลาเล่มเลย
เสื้อกะทิหลายคนเลยค่อยไปซื้อกล้องหน่อยสองกล้องอีเมลซื้อกล้องเยอะรถ
เสื้อกองเยอะหมดเลย
แม่บอกดิ
เดี๋ยวครึ่งนึง
มอดระวังมอค่ะ
ปกติคอยบูเซอร์ซ้ำอันกะทิเขาเสื้อแต่กล้องหน่อยกล้องนึง ปกตินะ
ก็บอกมัน
เอาหนำตื้มซะเอา เพราะเขาเสื้อหนำหน่อยเลย
มันยังต่างอยู่ไหนนะ
เขาอยากให้มันมันเนาะ
พูดแล้ว
มันจะเลี่ยนอยู่
มันจะเลี่ยน
ได้หรอมา
เอาลูกมันเป็นไข่
ได้หน่อย
เออ บายกันอยู่พี่น่ะ
จ้างมันรู้อยู่
อ้าวเรียกละ
มันเป็นอย่างนี้
ไปเฮียตาค่ะ
เอายังอยู่บนเก่าอยู่
ไปไหนดอก เดี๋ยวทุกคนไปยามหลานมาเมื่อวานนี้แล้วก็บ่ได้ถ่ายต่อเนาะแล้วก็มื้อนี้มากินตำมักฮงตำอีหยังน้ำเอื้อยน้ำหมูอยู่ห้องการอร่อยมาก พามากินของกินตอนสวยบ่กินข้าวว่าซั่น สำหรับคลิปนี้เนาะต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อขอตัวกินข้าวก่อนบ๊ายบาย.